เอาใส่กันน้อยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป เอาเอ้ยไปน้องเขาบ่
ไปก้อยบอมี่
ฮะ
ไป
เดี๋ยวขี่มอไซค์เดี๋ยวขี่มอไซค์ตามไปดอก
เขาขวดจะอยู่ใส่บ่
โอ้ยังครับนี่
น้ำเซเว่น
คือมันส่งผมเท่ครับ
เอาถามไปอีก ไป ไป โอ้ยกูได้เรียนที่ล่าแต่ว่า หนีแม่
เฮ้ยนั่งดีเฮ้ย เอามาฝากไงเด้อ เอา เสี้ยนแหบ่ไปเอา เดี๋ยว เสี้ยนแหเจ้าคือบ่ไปกับเขา ฮะ
เขาไปเล่นน้ำมาซื้อ ไปห้างเขากวนกับว่าไปถึงแหไม่ไปเล่น
คนคุยไปจะได้อยู่ เฮ้ยสาได้เฮา ฮะ
สานี่สาข้างๆ
ลายบ่มึงข้างหือได้บ่
ปลาบอลสด
หือบ่ โอ้นี่ดิ ไอ้ ผมว่าบาทเดียววะ เมื่อคืนจะนอนใส่เมื่อคืนนี่ ฮะ ไอ้ คือจะนอนใส่ ฝันดีบ่
บ่ฝัน
บ่ฝันเลยบ่ มื้อเช้าไปตลาดมาพี่น้อง ไปก็พ่อไปซื้อเนื้อ มองจอดอยู่จอดให้จอดมันเลยเนาะอยู่นี่เนาะ สุดยอดเลย เอาบ่ไปบ้านแหเขาบ่ละ บ่ไปบ้านแหบ่ โอ้ผู้เฒ่าไปซื้ออันนี้มา
มาถือไว้ถือไว้เฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้วไม่ถือไว้
คนเจียวนะคนเจียวนะคนเจียวนะคน
ฮะ
เฮ็ดแก้วก่อน
เจียวนะ
เออพ่อจะเฮ็ด
เอา ไปเฮ็ดก็ได้เอา
ใส่พออยู่
ใส่พอแล้ว
เอาใส่พ่อเดี๋ยว
นี่ไปจังบาทนี่
พ่อก็ลูกใส่กันแล้ว พอจังนาทีแล้วนี่
โอ้ย
3 นาทีทอกันเลย
เอาให้เพิ่นตอมได้ซั่นเอาจักถุงเอาให้เพิ่นยั่วนี่จักถุงซั่นเอา
ฮะ
นี่อยู่สมบ่
พ่อ
อ่า
มุ้ยใหม่วะ เอาพ่อจับไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงปิดมือก่อนเออโอเคมา
โอ้ฝูงบินต่ำแหมจัดการฝูงบินต่ำแน่
โอ้ย
โอ้ย
ไรอยู่ครับไรอยู่
ไว้ เจ้าก็บ่กินมันแน่นั่นน่ะ
เศร้าถึงจังหวะนี่
ว่าจะมาขัวใส่กันอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ใช้กันก็แซ่บรวดแล้ว
โอ้ยน้องเหรอ พอคนดีเลย
เอา โอ้ย พ่อคือบ่อะไรไปเนี่ยน่ะ
ไปมันนี้ มันหักมันหองมัน
ป้าผมเพิ่งได้ แดน เอาไปบ้างพุ่นแล้ววันนี้ไปใหญ่แล้ว
เอาว่าง
พอใหญ่ไปเลยใหญ่พุ่นเลยพ่อ
คือบ่ลบแม่ก็คือว่ามาไว้ว่ามื้อนี้เฮ็ดนั่นน่ะเขาอยู่นี่แม่
ง่าย
มันไปพุ่นแล้ว
เฮ้ย บ่ไปแต่อยู่นี่อยู่นี่กินแห้งกว่า
พอมันว่างวันนี้มันก็ได้กินมันก็จับนี่พ่อนี่เออเนี่ยนะว่างวันเนี่ย
มันเสียง คือหยัง ลมตีตาไหลมาทุ่มทุ่มว่าใจ ได้ตอนนี้ ได้ตอนนี้ กำลัง
มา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  แม่มาแม่มาเลยเองวันเจอกัน
จะว่า มาเด้อมาเด้อ
พี่อยากให้ผมกินแล้วนี่
โอ้ก็ใส่กันนี่แม่หา
จะแดง คนยุ่มหมอน ไปเศร้ามากเลย ไปปัดเพียรแช่ โอ้เพียนต้องเถียง
ฮะ
ต้องเถียงลงมาซอยผิว
บ่ได้ปลูกแตงมา
หืม
แตง
เดี๋ยวบอกเขาคน
ไม่มีใครกินเลยซื้อมาหลายคน ฮะ
ก็บอกจะซื้อมาหลายก็จักโลนี่ก็พอแล้ว ว่าจะโลนึงเนี่ย
เอาเนี่ยบุเรพ่อ
เนี่ยพยบุตร
ฮะ
เนี่ยพยบุตร
ไปบ้านกับเขาป่ะ
รถไปที่โลด ไก่บดเมื่อวานหรอก โอ้ยสิล่าอีก
ไปวะ
ต้มน้ำก่อน
ไปมั้ย
ยังมาแรกกว่าที่เมียอีก
เงี้ยยัง
เมื่อตัวเห็นงานตอนมันคือเนี่ยมาแรกเนาะ มันคือสวดแจ้งผมเนาะ ต้องพักผ่อนตัว
เอามือตอแจ้งวะ
แม่นมาแรกสอดแจ้งเลยมาแรก
อย่างนี้หมดเลย
สบายให้มันตัวนี้นอนเง่า
วันนี้เป็นวันพักผ่อนครับ
เหลือก็ น้ำกินไม่ได้
ว่าเอาใส่ไว้
ใส่ถังไว้
ใส่ถังไว้ดิ
ให้พี่น้องคลิปนี้ก็ไม่ยังไรให้พ่อกินข้าวกันครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลุยครับ
เกิดมาลุยครับ